สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพง SUPERTOMMO และรีวิว Huawei Watch 3 โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับพงแล้วก็มาอยู่กับทอม แล้วก็มาอยู่กับพงแล้วก็มาอยู่กับทอมนะครับ แต่ว่า
พอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้วเหรอ แต่ว่าพงไม่ยอมเข้ากล้อง พงบอกว่าพงเป็นสิว <laughs> โอเค วันนี้เราก็มารีวิว Smart Watch อีกตัวหนึ่งที่เขารีวิวกันไปทั้งโลกแล้วนะครับผม เราก็สไตล์ SUPERTOMMO สายไม่ใช่สไตล์ SUPERTOMMO หรอกสไตล์ทอมนี่แหละ สายนิดนึง วันนี้เรามาอยู่กับ Huawei Watch 3 นะครับ
คือจะโชว์กล่องทำไม อยู่ที่ข้อมือ
ฮะ ไม่ก็โชว์กล่องก่อนไงว่าเอากล่องมาด้วย
อ๋ออ๋อ
จริงๆใช้มาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ประมาณ 3 อาทิตย์นะฮะ ก็ เอามารีวิวสักที เดี๋ยวเราดูของในกล่องก่อน ข้างในเนี่ยนอกจากตัว Smart Watch ที่ตอนนี้อยู่บนข้อมือแล้วเนี่ยครับ ก็จะมี สายชาร์จนะครับแน่นอน แล้วข้างในเนี่ยก็มีพวกคู่มือนะครับ แล้วก็มีให้ดาวน์โหลดแอปอะไรเงี้ยอ่ะพูดถึงเรื่องดาวน์โหลดแอปก่อนเลย อันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกแปลกใจนิดนึง คือตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่า ทอมเนี่ยใช้ Huawei Watch เนี่ยบน iPhone ก่อน ซึ่งบน iPhone เนี่ยถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดแอปปั๊บเนี่ยเราดาวน์โหลดจาก Apple App Store ใช่ไหมมันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของฝั่ง Android เนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องมาสแกนจากที่หน้าจอของนาฬิกา หรือว่ามาสแกนจากตรงนี้เท่านั้นถึงจะดาวน์โหลดได้ อันนี้คือที่มีคนอื่นบอกกันมานะ เพราะว่าทอมสแกนเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแอปตัวที่ดาวน์โหลดจาก Play Store เนี่ย มันเหมือนมันจะ connect เลยไม่ได้ก็เหมือนกับตัวอะไรนะพงหูฟังอะไรนะ ที่เราเพิ่งรีวิวกันไปก่อนหน้านี้ หัวเว่ย
อ๋อหัวเว่ยฟรีบัตรสี่
FreeBuds ใช่ไหมสี่ที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกเหมือนกันว่าต้องไปสแกนที่ตัวหน้าแอปเลยนะครับ เดี๋ยวพูดเรื่องที่ชาร์จก่อนละกัน ที่ชาร์จเนี้ยพี่จริงๆแล้วพี่ชอบ เพราะว่า พงก็น่าจะชอบ
ทำไมอ่ะ
นี่ครับ ชืด มันหมุนได้
อ๋อ
คือมันจะวางตรงไหนก็ได้
อ่ะ
มันไม่ต้องแบบว่า คือแท่นชาร์จบางอันเนี่ย มันจะบังคับว่าพอเวลาวางลงไปแล้วเนี่ย มันจะต้องให้มันอยู่ท่านี้เท่านั้นใช่ไหม
อืม
แต่ว่าของอันเนี้ยคือวางยังไงเลยก็ได้ อันเนี้ยคือเป็นเรื่องเล็กๆที่ชอบ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเวลาในการชาร์จอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วหัวเว่ยอ่ะเขามีบอกนะว่ามันมีระบบชาร์จไว ชาร์จ 10 นาที สามารถที่จะใช้ต่อไปได้ 15 ชั่วโมงอย่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าจะชาร์จให้เต็มจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าไวเท่าไหร่อาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็อันนี้เราพูดแบบใส่เลยนะเนี่ย เราไม่ต้องมาแบบไล่ทีละอย่างเลยนะ พูดถึงฮาร์ดแวร์อ่ะ พูดถึงฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เนี่ยเอาจริงๆเลยนะ ชอบ คือมันโอเค คิดว่าเป็นฮาร์ดแวร์นาฬิกาที่มันทำออกมาได้โอเคมาก
เขาเรียกว่า Harmony OS แล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเปลี่ยนมาใช้ Harmony OS ตอนนี้อยู่เวอร์ชัน2.0 แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องฮาร์ดแวร์ก่อนละกัน ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยหน้าจอเป็นจอ AMOLED แล้วตัวกระจกเนี่ยก็จะมีแบบโค้งๆ ใช่ไหมเนี่ยนะค่อนข้างสวย สวยเลยทีเดียวเนาะตัวขอบก็เป็น stainless steel อันนี้เป็นรุ่นถูกสุดเลยนะ รุ่น Active ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายที่เขาใช้วัสดุที่เรียกว่า fluoroelastomer
Fluoroelastomer
fluoroelastomer นะฮะ
เป็นยางสังเคราะห์ชนิดหนึ่งกันความร้อนได้ดีแล้วก็กันการกัดกร่อนจากพวกสารเคมีหรือว่าพวกกรดต่างๆได้ดี
อ่าฮะส่วนด้านล่างเนี่ยก็ทำออกมาสวย เห็นนะ โอเค อ่ะ ใส่กลับเข้ามาก่อนแป๊บนึงนะ ตัวหน้าจอเนี่ย เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นจอแบบ AMOLED ใช่ไหมขนาดอยู่ที่ 1.43 นิ้ว มีความละเอียดอยู่ที่ 466 ยกกำลัง 2 พิกเซล <laughs> ตัวความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 326 ppi จุดเด่นของมันคือมันรองรับ eSIM
อืม
ไม่รองรับซิมปกติแล้วนะ คือต้องเป็น
อืม
eSIM อย่างเดียว ตัว Bluetooth เนี่ยรองรับ 5.2 แล้วก็ Wi-Fi รองรับ
อ่า
2.4 ไม่รองรับ Wi-Fi AC ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอุปกรณ์
อืม
IoT หลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ไม่ได้รองรับ Wi-Fi AC เพราะว่าของพวกนี้บางทีมันจะอยู่ไกลไงใช่ไหม Wi-Fi AC มันจะมีระยะสัญญาณที่ใกล้กว่านะครับ
แล้วก็ไม่ต้องใช้ bandwidth เยอะ
ไม่ต้องใช้ bandwidth เยอะใช่ตัว eSIM เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้ใส่ เพราะว่าเป็นคนที่ คือไม่ได้มีความรู้สึกจำเป็นว่าจะต้องใช้นาฬิกาที่ใส่ eSIM อะไม่ได้เอานาฬิกาไปอยู่ห่างจากโทรศัพท์อะไรมากมายเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่อย่างเช่นเป็นคนชอบออกกำลังกายเงี้ยครับแล้วก็ไม่ต้องการที่จะพกโทรศัพท์มือถือออกไปข้างนอกเนี่ยก็อาจจะใส่ eSIM ไว้ในนาฬิกาได้มันก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตสะดวกสบายขึ้นเนาะตัวอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดก็จะใช้ สายนาฬิกาเป็นอ่ะพงชื่ออะไรนะ
Fluoroelastomer
มันจะมีรุ่นคลาสสิกนะครับที่เป็นหนังแล้วก็จะมีรุ่นโปรที่ก็จะเป็นหนังเหมือนกัน แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำตัวเรือนเนี่ยหลาย ๆ อย่างก็จะไม่เหมือนกัน เคยคุยกับพงเคยบอกพงว่าไม่ใช่หรอกจริง ๆ แล้วพงบอกว่านาฬิกาเรือนนี้ครับมันเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการออกกำลังกายมากๆนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะยกมันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็พืด พืดขึ้นได้ <laughs> ก็ยังอุตส่าห์จะเล่นแล้วเนี่ยมุกเนี้ย
คือจะบอกว่าน้ำหนัก มันค่อนข้างเยอะ
อ่ะโอเค น้ำหนักมันอยู่ที่ 333 กรัม ถามว่ามันเยอะไหม ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ smart watch หรือ smart band เรือนอื่น ๆ ที่ทอมใส่มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอ่ะล่าสุด Mi Band 6 ใช่ไหมครับ หรือว่าก่อนหน้านั้นจะเป็นตัว Fitbit Sense เนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่า มันก็เป็นน้ำหนักที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าโอเค มันเป็นของที่คือมีราคาหรือว่าอะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบหนักแบบไร้สาระเนาะอย่างที่บอกว่าตัว ฮาร์ดแวร์เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่ติเท่าไหร่ ยกเว้นอยู่อย่างเดียวเลย ก็คือแบตเตอรี่ที่ให้มา 450 มิลลิแอมสำหรับรุ่นนี้เนี่ย มันใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3 วันเนาะแต่ส่วนตัวแล้วเท่าที่เคยใช้มาถึงจะไม่ได้ใช้หนักมากนะครับ ก็ไม่ได้มีความมั่นใจพอที่จะใช้งานมันได้ถึง 3 วัน
แต่ดีสำหรับคนที่ต้องเดินทาง1วัน
ดีสำหรับคนที่ต้องเดินทาง 1 วัน ถ้าเกิดว่า 1 วันเนี่ย น่าจะใช้พอถ้าไม่เปิด always on เอาไว้ ถ้าเกิดว่าเปิด always on display เอาไว้เนี่ย ก็จะเหมือนกับกินแบตไปครึ่งหนึ่งอะ่ะ คือเขาบอกว่ามันใช้ได้นานสูงสุด 3 วันใช่ไหมทอมเอาจริงๆว่ามันน่าจะใช้ได้นานที่สุดประมาณ 2 วัน ถ้าเกิดว่าเปิด always on display เนี่ย ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1 วันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมีระบบ fast charge ไว้ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยเอาจริงๆแล้วคือมันเป็นอะไรที่เราใส่นอนใช่ไหมสำหรับคนที่ต้องการจะ track พวกการนอนหรือว่าการอะไรเงี้ย แล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่จะไปอาบน้ำก่อนที่จะทำนู่นนั่นนี่เนี่ย ก็เอาไปชาร์จไว้ก่อน แล้วก็ค่อยใส่ออกจากบ้านนะครับ คราวนี้เรามาดูตัว user interface ของมันนิดนึงดีกว่า อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามีความสดใสนะครับ เป็นจอ AMOLED ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยน watch face สามารถกดค้าง แล้วก็เลื่อนเปลี่ยนได้เลย คือส่วนหนึ่งที่ชอบก็คือมันจะมีเนี่ยตรงหน้า watch face เนี่ย มันจะมีอันที่มันเขียนว่า มันจะมีอันที่มันไม่เขียนอะไรเลยเนาะ แล้วมันก็จะมีอันที่เขียนว่า power intensive หรือว่าใช้พลังงานเยอะ ก็คือจะมีส่วนนั้นส่วนนี้มาเป็นส่วนประกอบเยอะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีอันที่เขียนว่าเป็น low power ก็ใช้พลังงานน้อย
อ่ะ
อันนี้ถือว่าคือ
smart จริง
ทำออกมาได้ดีนะ แล้วก็ถ้าในเวลาที่เราเปิด always on display เนี่ย อันนี้มันจะโชว์ขึ้นมาเลยนะ บอกว่าจะ cut the screen on time and battery life in half ก็คือเหลือครึ่งหนึ่งเลย แต่ไม่เป็นไร ส่วนหนึ่งที่มันดีก็คือ เวลาที่เราเลือกหน้าปัดแบบไหนเอาไว้เนี่ย watch face เนี่ย พอเวลาที่มันเปิดเป็น always on display เนี่ย มันก็จะมีความใกล้เคียงกัน
ๆอืม
คือเข็มนาฬิกาหรือว่าอะไรเงี้ย เห็นปะ
อ๋อ
มันมีความใกล้เคียงกัน
มันจะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป
ใช่ใช่เนี่ยเข็มมันก็ยังเป็นเข็มเหมือนเดิมเนาะก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดูดี ในส่วนของการ navigate ตัว user interface เนี่ย ถ้าเกิดว่า slide swipe slide swipe swipe ลงมาเนี่ย ก็จะเป็นพวก shortcut ต่างๆ สามารถเลือกได้ มีเลือกเข้า settings เข้า airplane mode มีปุ่ม drain หรือถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราไปว่ายน้ำหรือไปอะไรเงี้ย
อาบน้ำแล้วน้ำค้าง
ไปอาบน้ำน้ำค้างก็กดปุ่ม drain ได้นะอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ฟัง
Apple Watch ก็มี
ใช่
แต่ก็ถือว่าดีที่ทำมา
ถือว่าดีที่ทำมา มีเลือกสั่น มีเลือก screen on 5 นาที ก็คือตั้งไว้เลยว่าไม่ให้มันปิดเป็นเวลา 5 นาที
อ่า
อันนี้ก็ทำมาดี มีหาโทรศัพท์ แต่ว่าฟีเจอร์เนี้ยเป็นฟีเจอร์ที่ลองแล้ว มาแล้วเห็นไหม โอเค ฟีเจอร์เนี้ยเป็นฟีเจอร์ที่ลองแล้วว่าถ้าใช้กับโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ยสามารถใช้ได้ แต่ตอนที่ใช้กับ iPhone ไม่ดัง ไม่สั่น ไม่เรียกนะครับ แล้วก็มีตัว Do Not Disturb อยู่ข้างล่าง ตัวฟีเจอร์ Do Not Disturb เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากดเปิดปั๊บเนี่ย มันก็ จะขึ้น DND เฉพาะบนตัวนาฬิกา ไม่ได้เชื่อมไปที่
อ๋อไม่ได้บังคับโทรศัพท์
ใช่ใช่ใช่
ก็น่าจะมีแค่ Apple Watch อะที่ทำได้กับ iPhone นอกนั้น
เออเออจริงๆ Wear OS ก็น่าจะทำได้กับ Wear OS ก็เชื่อมกับ Android เหมือนกันใช่
กับอ๋อกับ Android
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่า Harmony OS เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่
มันไม่ใช่ Ecosystem
ค่อนข้างใหม่ ใช่ แต่ถามว่าจริงๆ แล้วมันเป็น fork ของ Android ไหมมันก็น่าจะเป็น fork ของ Android นั่นแหละ
อ่า
เออ มันก็เนาะ
แต่จริงๆตรงเนี้ยเรา test ไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนให้มือถือหัวเว่ยหรือเปล่าไง
ใช่ใช่
เออ
ของหัวเว่ยเนี่ยอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ไถจากล่างขึ้นบน swipe จากล่างขึ้นบนเนาะ จะเป็น notification
อ่า
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า notification เนี่ยไม่สามารถที่จะตอบจากบน Huawei Watch ได้
อ๋อก็อ่านอย่างเดียว
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น โทรศัพท์มือถือหัวเว่ยก็อาจจะเป็นอีกอันนึง แต่ว่าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือหัวเว่ยอยู่ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โอเค เราเข้าไปดู user interface ต่อนิดนึงแล้วกัน อันนี้เห็นไหมพงษ์คุ้นปะ
เอ้ยคุ้นดิ ตอนต้นคลิปมีตอนต้นคลิปมี
เอาเหรอ
เออ
อ่ะนี่นี่นี่แต่ว่าพี่ชอบตรงนี้ว่าเราสามารถที่จะ เข้าไปเปลี่ยนได้ คือพี่ว่า มัน make sense กว่าเยอะเลยอะ
ก็ถ้าแอปไม่เยอะมากมันก็ใช้งานง่ายแหละ
เออ
แต่พอตอนแอปเยอะมากๆอ่ะ
แต่พอตอนแอปเยอะมากๆเนี่ยเวลาเราดูหน้าจออย่างนั้นอ่ะนั่นหมายความว่าเราต้องจำด้วยนะ
อ่าใช่ใช่มันต้องจำด้วย
เออว่าแต่ละแอปมันคืออะไร แล้วก็เวลาที่เราไถ digital knob เนี่ยครับ แล้วหน้าจอมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะมีความรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเชื่อมต่อกันไง
อ่า
mechanic
มันมีแบบกิ๊ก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 
ใช่ มันเชื่อมต่อกันเนาะในตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ให้เลือกหลายอย่างนะ มี Workout ใน Workout เนี่ย ตัวนาฬิกาตัว Huawei Watch 3 เนี่ยก็มี GPS ในตัวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ต้องการจะไปออกกำลังกายข้างนอกเนี่ยครับ
อืม
ก็ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องพกโทรศัพท์ไปก็ได้ ในส่วนของ running course เนี่ย ในส่วนของการวิ่งเนี่ย มีให้เลือกหลายแบบเลย คือแบบ มี Basic มี Advanced มีฟีเจอร์ให้เลือก มีวิธีการออกกำลังกายด้วยการวิ่งหรือเดินหลายอย่างให้เลือกเลย ซึ่งก็ดี อย่างหนึ่งที่ทอมเห็นว่ามันอาจจะ ไม่มี ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกว่าไม่มี แป๊บหนึ่งนะ มี Dive Golf ด้วยนะ
หืม
นี่มี Dive Golf ด้วย แต่ไออันที่ควรจะมีกลับไม่มี คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ weight training
อ๋อ
ไม่มีต้องมาใช้เป็น Other แทน
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่า ตรงนี้อันไหนได้ใช้อันไหนไม่ได้ใช้เนี่ยนะ ก็เข้ามา
ปรับได้
ปรับได้ใช่โอเคอยู่ตัว Huawei Watch 4 สามารถที่จะใช้เป็นโทรศัพท์ได้เพราะว่ามีลำโพงแล้วก็มีไมค์ในตัวถามว่าใช้ดีไหม ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดว่าใช้ในห้องอย่างเงี้ยใช้ได้ ถ้าเกิดใช้เวลาขับรถ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ คือเสียงไม่ได้ดังพอที่จะเหมือนกับสู้กับเสียงข้างนอกได้อะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพงไปลองโทรหาพี่
ได้
เออโอเคเดี๋ยวตัดกล้องนี้ก่อน
โอเค อ่ะโอเคตอนนี้พงโทรมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองรับจากตัว Huawei Watch 4 นะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะ ได้ยินไหมพง ชัดเจนไหม
ก็ จริงๆมันคุยได้เลยนะถือว่าใช้ได้แม้ว่า quality มันคงไม่เท่าจากไมโครโฟนของโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าใช้งานได้
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าไมค์ของมันเนี่ยไม่แย่แต่ว่าเลเวลของเสียงที่มันเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่สูงเท่าไหร่ไงเสียงที่เรารับสายอะเสียงคนพูดฝั่งนู้นน่ะ ก็ประมาณนี้
อ๋อ ก็คือเฮ้ยแต่ว่าคงได้ยินพี่เลเวลโอเคนะ
เออแต่ว่าพี่อะได้ยินพงถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดขับรถ
อ๋อแต่ถ้าข้างนอกพี่ก็คงอาจจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมเพราะว่าลำโพงตัวมันเล็ก
ถ้าเกิด ถ้าเกิดขับรถอยู่อย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อโอเค
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกเอาไว้เกี่ยวกับการรับสายหรือว่าคุยสายโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาเนี่ยก็คือมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ทอมมักจะเจอเวลาที่เราใช้ ตัว smart watch หรือ wearables ที่มันไม่ได้เป็น native ecosystem อ่ะก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสายเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเรารับสายจากบนโทรศัพท์มือถือใช่ปะตัวนาฬิกาเนี่ยบางทีมันจะยังไม่ได้ตัดอ่ะมันก็ยังสั่นอยู่นั่นแหละมันก็ยังสั่นสั่นสั่นเหมือนว่าเรายังไม่ได้รับสายสักทีอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องบอกไว้เพราะว่ากับ Huawei Watch 4 เนี่ยก็เจอเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก็คือด้วยความที่ Harmony OS เนี่ยมันเป็น ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันเป็น OS ที่ค่อนข้างใหม่เนี่ยมันก็จะเจอปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นได้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะก็เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยแหละอย่างการเชื่อมต่อที่อาจจะมีไม่สมบูรณ์บ้างหรือว่าตัวแอปที่อาจจะ ยังไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเกิดว่าคนที่จะต้องการ navigate โดยการใช้ ตัว Google Maps เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตัวหัวเว่ยเนี่ยมันมีแอปที่ชื่อ Petal Maps แต่ว่าทอมยังไม่ได้ลองเพราะว่า มือถือ Android ของทอมเนี่ยมัน ไม่รู้มันเป็นอะไรมันเปิดแอปตัวนี้ไม่ได้คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่แอปหรือว่ามันเป็นที่เครื่องกันแน่เพราะทอมรัน Beta version อยู่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโดยส่วนตัวแล้วจริงๆแล้วกับการใช้ฮาร์ดแวร์กับการใช้ในแบบที่ทอมใช้เนี่ยคือทอมว่ามันโอเคเพราะว่ามันรองรับการใช้งานของทอมได้ค่อนข้างครอบคลุมแต่ถ้าถามว่า จะพูดว่ายังไงดีล่ะ คือมันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือทอมไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่าแน่นอนปัญหาอย่างหนึ่งของมันก็คือมัน Harmony OS เนี่ยมันก็เป็น OS ที่ค่อนข้างใหม่ใช่ไหมมันก็จะมีเขาเรียกว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย early adopter issue นะครับ ก็คือผู้ลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยที่เจอ แต่ถ้าถามว่ามันแย่ไหมต้องบอกเลยว่ามันไม่แย่ก็คือมันสามารถที่จะ ใช้ได้ดีพอประมาณ แล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดในการใช้งานมากเท่าไหร่ ยกเว้นว่าเรามีอะไรที่ต้องการจะใช้แบบเฉพาะเจาะจงจริงๆ อย่างเช่นการดู Maps บนตัวนาฬิกาเงี้ยมันก็ไม่สามารถทำได้ ก็ประมาณนี้แหละ พี่พงษ์มีอะไรที่เราควรต้องพูดอีกปะ
ไม่มีแล้ว
พูดมาเยอะแล้วนะเนี่ย นี่รู้สึกว่าพูดเยอะมากเลยครับผม
เยอะ
พูดจนจะเป็น Bell I New Channel อยู่แล้วครับ <laughs> สวัสดีครับเบล
สวัสดีครับพี่ทอม
แฟนคลับครับเบล <laughs> โอเค ถ้าตอนนี้นะครับชอบช่องเรายังไงก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็กด subscribe ได้เลยนะครับ จะได้เก็บไว้ตามด่าได้นะฮะ แล้วก็คลิปต่อไปค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
โอ้โหสุดยอดมากได้ยินเสียงพี่พงษ์ใช่ไหมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ